เป็นที่รู้กันว่า ในกรุงเทพมหานครของเราในฐานะที่เป็นเมืองหลวงของประเทศนั้น มีประชากรอยู่มากมายหลายล้านคน ที่สำคัญที่สุดที่เขามักจะพูดกันก็คือว่าแม้แต่ตัวเลขในสำมะโนประชากรหรือในทะเบียนบ้านเนี่ย ก็ยังไม่เท่ากับจำนวนจริง เพราะมีคนต่างจังหวัด มีคนต่างด้าวมีคนอพยพเข้ามาอยู่อย่างหนาแน่นและจริงๆไม่ใช่เพิ่งมีมาตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองที่ศูนย์กลางทางการค้าศูนย์กลางทางการศึกษาศูนย์กลางทุกอย่างของประเทศดังนั้นจึงมีผู้คนทั่วสารทิศ เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงทีนี้คนเหล่านี้เราสังเกตว่าคนเหล่านี้มักจะระลึกถึงหรือคิดถึงหรือเห็นความสำคัญของพื้นเพเดิมที่ตัวเองจากมาดังนั้นความสำคัญของเรากับพื้นที่กับผู้คนเนี่ยก็น้อยเราไม่ค่อยรู้จักเพื่อนบ้านเราไม่รู้จักใครเราไม่ได้ไปวัดในพื้นที่เหล่านั้นดังนั้น รายวิชานี้จึงวัตถุประสงค์สำคัญคือ อยากจะให้คนในกรุงเทพ รู้จักพื้นที่ของตัวเอง แม้ว่าจะเป็นคนที่อพยพมาจากที่อื่น ก็อย่างน้อยเราก็มาอยู่แล้วก็ต้อง รับรู้ ดังนั้นรายวิชานี้ก็จะเล่าที่มา ที่ไป โดยเฉพาะชื่อของเขตที่เราเรียกขานกันแน่ละ ชื่อของแต่ละชื่อเนี่ยชื่อแต่ละเขตนั้นก็มีที่มาต่างกัน แล้วที่น่าสนใจก็คือ ชื่อที่เราคุ้นกับกลายว่าไม่ตรงกับเขตก็มีเช่นเขตพญาไทถนนพญาไทไม่ได้อยู่ในเขตพญาไทเป็นต้น เป็นเรื่องง่ายๆว่า ถ้าใครมาเรียนรู้ รายวิชานี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ได้รู้ที่มาที่ไป ถิ่นที่อยู่ของเราปัจจุบัน แล้วเราจะได้เข้าใจหลายๆเรื่อง เราอาจจะเข้าใจได้ดีขึ้นว่าทำไมตรงนี้ถึงมี ศูนย์การค้าเยอะ ทำไมตรงนี้ถึงมีสถานที่ราชการเยอะ หรือทำไมตรงนี้ถึงได้มีชุมชนนี้อยู่ เพราะทั้งหมดนี้คือที่มาที่ไปของเขตต่างๆในพระนคร